อันยองทุกคนตอนนี้เทียนมาจากอนาคตทำไมเทียนถึงมาจากอนาคต เพราะว่าตอนนี้เทียนแต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ปะเทียนก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองอะลืมอะไรสักอย่างแต่เทียนก็ไม่ได้เอะใจแล้วก็ออกจากบ้านไป แล้วพอกลับมาตัดคลิปก็พบว่า เทียนลืมลืมถ่ายขั้นตอนสกินแคร์เทียนก็เลยจะมาถ่ายตอนนี้ให้ดูก็แบบ อืม <laughs> ก็แบบเออมันลืมจริงๆก็อืม โอเคก็มาเริ่มกันเลย อันแรกเทียนก็ใช้เป็นอะไรอะเออเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างที่มันเป็นน้ำน้ำน้ำตบเหรอ ก็ของ เอส เค ทู เขาบอกว่าเป็นน้ำตบมันก็ต้องตบปะ <laughs> ทาแล้วรู้สึกชุ่มฉ่ำ อันต่อไป เออทุกคน by the way ก็คือว่าคิดว่าคลิปนี้มันน่าจะงงมากเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเทียนแบบไม่ค่อยได้พูดกับกล้องก็คือเหตุผลเดิมเลยก็คือลืมนะคะเป็นคนขี้ลืมก็เลยลืมพูดกับกล้องก็ ลืมพูดกับกล้องเพราะว่า เออ เพราะว่าลืมนั่นแหละ ก็เลยแบบ อืม แล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะอ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เทียนใช้ของ เอส เค ทู เหมือนกันเพราะว่าซื้อมาเป็นเซ็ต yes อันต่อไปเราก็อยู่ที่ เอส เค ทู กันอีกแล้ว จริงๆ คลิปนี้คือแบบก็ไปราชบุรี ใช่ไหม แล้วก็ก็จะงงมากๆ เพราะว่าเทียนไม่ค่อยได้พูดกับกล้องเลย แล้วก็เพลิดเพลินกับการถ่ายมากทั้งแบบถ่ายวิดีโอเฮ้ยเทียนจิ้มน้อยไปปะ โอเคนั่นแหละ แล้วเทียนก็แบบรู้สึกว่ายังเขินๆอยู่นะคะ ยังแบบไม่เคยไปถ่ายแบบข้างนอก ขนาดนั้นก็เลยแบบ เขิน จริงๆอ่ะ อันนี้เทียนรู้สึกว่าใช้แล้วแบบ หน้านิ่ม หน้านิ่มขึ้นมากๆ แล้วเทียนก็จริงๆอ่ะเทียนเป็นคน นอนดึกมากๆเว้ยก็คือแบบ เที่ยงคืนขึ้นทุกวันเลย แต่ว่าสิ่งที่จะมาช่วยเราก็คือ eye cream นะฮะ ช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันทุกคนดู แม่เทียนบอกว่าให้ใช้นิ้วนางไม่ก็นิ้วกลางในการทา เพราะว่านิ้วอื่นมันจะแบบเหมือนลงแรงหนักเกินไปเดี๋ยวตาช้ำอะไรแบบนี้ แล้วก็ นิ้วก้อยมันก็จะเบาเกินไป เดี๋ยวมันไม่เข้าผิว มั้งนะ โอเค อันนี้ก็คือยาแต้มสิวแบบ เทียนใช้หมดไปประมาณสองหลอดแล้ว อันนี้คือหลอดที่สาม จริงๆก็สิวขึ้น โดยเฉพาะแบบอุ๊ยทาไม่หมด <laughs> โดยเฉพาะช่วงที่เป็นเมนอะไรแบบนี้คือ แล้วก็เวลา แต่งหน้ากลับบ้านมาวันต่อมาก็คือจะสิวขึ้นเลย อันนี้ก็คือวันต่อมาหลังจากที่เทียนแต่งหน้าที่ไปราชบุรีเมื่อวานเป็นทริปไปกลับ ก็อันนี้ก็คือสิวขึ้นมาแล้วนิดหนึ่ง นิดเดียว อ้อแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เวลาที่เทียนทา skincare ไปแล้วจะชอบลืมนะฮะ ครั้งนี้ก็ลืมเหมือนกัน <laughs> จริงๆแล้วมันควรที่จะทาทาก่อน eye cream ทาก่อนยาแต้มสิวนะ แต่ว่าเออนั่นแหละก็คือลืมอีกแล้ว มันคือตัวนี้มันเป็นเหมือน เขาบอกว่ามันจะลดรอยรอยกระ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเทียนรู้สึกว่าทาแล้วมันแบบหน้าดู bright ขึ้นมากๆ แล้วก็ by the way คือแบบ คือ คือเทียนแต่งหน้าไม่ค่อยเป็นคลิปที่แบบดูแต่งหน้าเมื่อกี้มันก็อาจจะแบบดูเก้ๆกังๆอะไรแบบนี้ แล้วก็ อาจจะไม่ได้แต่งแบบ ว้าว แต่งแบบโอ้โหสวยมากเลย ไม่รู้ว่าคือเทียนแต่งหน้าไม่เป็นจริงๆ แต่ว่า อันเมื่อกี้ก็คือภูมิใจสุดๆแล้วนะ โอเค เท่านี้ก็แบบ ก็ลง skincare เสร็จแล้วนะฮะ ไปเริ่มคลิปกัน
ฟังเหรอ
น้องเทียนแต่งหน้าเป็นไง
เห็นแต่แก้ม แล้วก็ตาจืดไปเลยอ่ะลูกเพราะแก้มมันบางหมด
เนี่ยไม่รู้แต่งตาไงแต่งไม่เป็นแต่ว่าสึกสวย
ตัวที่ป๊าป๊าหมายถึงหมามาว่ามันน่า
อ๋อ
Why do birds suddenly appear every time you are near?
ป๊าป๊าเรามาเดากันก่อนดีกว่าป๊าว่าไปทางไหนก่อน
อ๋อซ้ายนี่เนี่ย ซ้ายนี้สุดเนี่ยป่ะ
จริงเหรอรู้ได้ไง
ก็ ก็ตัวอาคารอยู่นู่นนะลูก
ไม่ร้านอาจจะอยู่ข้างในนู้นก็ได้
มันมีเฉลยป่ะลูก
ไม่มีเรา
เอาเดินให้เมื่อยก่อน
เอ้ยมันเป็นทางตัน เฮ้ย เออ ไหนอะป๊า
ไปไม่ได้อ่ะ
กระโดด กระโดดข้ามไปเลย อุ้ย สวยอะ
ตรงกลางใช่ไหม เมื่อกี้เดินไปริมนู่นไงมันก็ปิด
อืม หวาน รสชาติเป็นไง
มีจิ๋มอยู่ข้างล่าง
ลิ้นจี่เปรี้ยว มันเป็นโซดา
ถูกละอันเนี้ย หลอดใหญ่เพราะว่ามัน
อ๋อมีเนื้อเนื้อเหรอ
มันเจอเย็นอืม
ถ่ายตัวเอง ได้ถ่ายอะไรขึ้นไป ตามขึ้นไปตรงนู้นแล้ว ขึ้นไปเพื่อที่จะ อยากกินแล้วนะ อืม อร่อย
อืม
อืมตรงนี้อร่อยอ่ะตรงนี้เป็นชีสอ่ะ
ตรง
ชีสปะ ตรงสีขาว
ชีส หรือตรงฐาน
ๆตรงชีสอร่อย โอ้ยตักไม่ขึ้น จะมูด เอ้ย อืม อร่อยอ่ะ อืม จุ๊จุ๊อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้องน่ารัก น้องเดินมาหา จับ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 
ลงต่อละ
จับจับ
จะถือว่าเป็นคนสองใจ
อืม อันนี้น่ากิน
ข่าวก็ดัง โครงการคิดว่าอยากมามาตั้งนานแหละก็ไม่คิดว่าจะได้มาตอนช่วงนี้ไง